สวัสดีครับวันนี้ปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับวันนี้มารีวิวเป็น รินไนนะครับรุ่น RY9002 sst นะครับ รินไน RY9002 sst นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพี่น้องกับตัวรุ่นที่เป็น RY9002 TBS นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมี จุดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์เนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยต้องบอกว่านิดหน่อยนะครับในเรื่อง จุดที่เหมือนกันก่อนนะครับจุดที่เหมือนกันก็คือตัวโครงสร้างนะครับตัวโครงสร้างตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวระบบจุดต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งหัวเตาเทอร์โบเนี่ยที่มี5หัวเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น RY9002 TBS นะครับแต่ว่าที่แตกต่างของรุ่น RY9002 sst เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหัวเตาด้านซ้ายนะครับที่เป็นทองเหลืองตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า ตัวหัวเตาด้านซ้ายเนี่ย จะแตกต่างกับ รุ่น TBS ตรงที่ว่ารุ่นนี้นะครับจะมี จุกอุ่นนะครับจุกอุ่นตรงกลางจุกอุ่นตรงกลางก็คือจุกตัวนี้นะครับจุกจะเป็นจุกตัวนี้นะครับแล้วก็ จะมีตัวท่ออุ่นตรงนี้นะครับ เวลาเราปรับเนี่ยเราก็จะปรับเป็นโหมดอุ่นแบบ 100% เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีหน้านะครับซึ่งสกรีนลายตัวนี้จะแตกต่างกันแค่ตรงส่วนของลายนะครับตรงนี้ก็เขียนว่า Rinnai เทอร์โบนะครับ ส่วน ลักษณะการใช้งานหรือว่า ความร้อนของการให้ความร้อนนะครับตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับจากรุ่นTBS เนี่ย9002 TBS เนี่ยจะเป็นค่าการให้ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 35,000 BTU นะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยค่าการให้ความร้อนก็คือจะเพิ่มขึ้นมาอีกแค่1,000เดียวนะครับคือ 36,000 BTU นะครับเดี๋ยวมาดูสัดส่วนนะครับตัวนี้สัดส่วนก็จะเป็น หน้าตัวนี้นะครับความยาวนะครับความยาวนะครับความยาวก็คือ72เซนนะครับส่วนความกว้างนะครับความกว้างตัวนี้นะครับหรือว่าเรียกว่าความลึกนะครับถ้าหันหน้าเข้าไปคือในแนวนี้นะครับแนวนี้ก็คือ 39.5 นะครับแล้วก็ความสูงนะครับความสูงเนี่ยเราวัดจากขายางที่เราวางบนเคาน์เตอร์นะครับจนถึงจุดที่สูงสุดของตัวเตานะครับก็คือตัววางภาชนะนะครับจะอยู่ที่16เซนติเมตรนะครับ ทีนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นระบบไฟนะครับการทำงานนะครับว่าไฟจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองจุดนิดนึง เดี๋ยวลองดูด้านซ้ายก่อนนะครับ นี่ติดแล้วนะครับ ตัวนี้จะ ไฟแรงนะครับคือหัวทองเหลืองก็จริงแต่ว่าเป็นหัวทองเหลืองที่ให้ไฟแรงนะครับให้สังเกตนะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดู ตัวนี้นะครับ ไฟแรงนะครับ เอกลักษณ์ของรินไนนะครับในรุ่นนี้นะครับแล้วก็ รุ่นก่อนหน้านี้คือเป็นรุ่นน้องเนี่ยก็คือจะมี เป็นลักษณะคล้ายๆกับคลิปล็อกนะครับของวาล์วนะครับ เดี๋ยวลองเบานิดนึงนะครับ นี่สังเกตนะครับ จะตัวนี้ก็คือจะเป็นระดับ2นะครับเดี๋ยวลองเป็น นี่ระดับ3นะครับก็คือแรงที่สุดถ้าสังเกตจะได้ยินเสียงนะฮะ อันนี้จะเป็นโหมดอุ่นนะครับก็คืออุ่น 100% อุ่น 100% ก็จะเหลือตัวอุ่นอยู่แค่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับตัวนี้ จะเหลือตัวอุ่นอยู่แค่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ นี่ มาละนะครับอันนี้จะเป็นไฟแบบเบอร์3นะครับไฟแรงสุด เป็นเบอร์2สังเกตนะฮะ ตัวคลิปล็อกเนี่ยเดี๋ยวปิดเลยครับตัวคลิปล็อกเนี่ยมีหน้าที่คือนะครับหลักๆเนี่ยเราใช้ตัวคลิปล็อกเพื่อ เป็นการที่ในอนาคตนะครับเกิดเราใช้มานานๆนะครับลูกบิดอาจจะเกิดการฟรีหรือว่าเสื่อมเนี่ยตัวคลิปล็อกเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับช่วยในเรื่องของการลูกบิดนะครับปรับไฟเองนะครับหรือว่าเบาหรือว่าเร่งเองนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งขวาที่เป็นหัวเทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหัวเทอร์โบก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง เดี๋ยวดูนะครับหัวเทอร์โบเนี่ย ตัวท่อเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับในตระกูลเทอร์โบเนี่ยจุดเด่นของเทอร์โบของรินไนเนี่ยคือตัวฝาตัวนี้นะครับจะเป็นสแตนเลสส่วนตัวท่อก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดูตัวภายในของหัวเทอร์โบนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับผมขยับให้ดูนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกล้องโอเค นะครับให้เห็นนะฮะท่อเนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ เพื่อนะครับความคงทนแข็งแรงนะครับการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับหัวจ่าย5หัวเนี่ย เป็นนมหนูอิสระ5ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นไฟมันถึงแรงมากนะครับเดี๋ยวลองประกอบเข้านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมขอขยับนิดนึง เดี๋ยวผมขยับให้ดูใกล้ๆนะฮะตัวนี้ นะครับ ข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำ ของการใช้หัวเทอร์โบเนี่ย เราจะจุดไฟปล่อยทิ้งไม่อันนี้ไม่ควรนะฮะควรจะเอาภาชนะวางก่อนนะครับเดี๋ยวลองเอาภาชนะวางนะครับ การที่เราเอาภาชนะวางเนี่ยแก๊สเนี่ยเวลาจ่ายออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวการจุด spark เนี่ย ตัวไฟพวกนี้มันจะมีวัตถุที่ไปสัมผัสนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้การจุดติดเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเปิดแบบเปิดเฉยๆโดยที่ไม่มีภาชนะไปสัมผัสกับตัวแก๊สนะครับหรือว่าระบบจุดเนี่ยมันจะจุดติดยากนะครับอันนี้คือข้อแนะนำนะครับ โอเคเดี๋ยวลองจุดไฟดูนิดนึงนะครับ อย่าบังอย่าบัง อย่าบังอย่าบัง เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมขยับ นี่นะฮะ เดี๋ยวปิดก่อนเอาใหม่ นะฮะเมื่อกี้กล้องไม่เห็นปิดเลยฮะปิดเลย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับให้ดูนะฮะไฟเนี่ย ไฟเทอร์โบเนี่ยไฟจะเป็นลูกเลยนะครับให้ความแรงให้ความร้อนและความแรงมากนะครับ ถามว่ามีลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะหัวเทอร์โบเนี่ยไฟแรงขนาดนี้มันจะเปลืองแก๊สไหมหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมตอบให้ชัดเจนนะฮะก็คือ การที่เราได้ทำอาหารเร็วขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าแน่นอนการให้ความร้อนสูงแก๊สมันต้องออกมากขึ้นคำถามว่าเปลืองไหมตอบว่าเปลืองนะฮะแต่ถามว่าเราได้ทำอาหารที่เร็วขึ้นนะครับ ก็คือความร้อนมันสูงนะครับเราได้การทำอาหารที่รวดเร็วขึ้นลดระยะเวลาการทำอาหารน้อยลงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหัวอื่นๆที่บอกว่า ค่าการให้ความร้อนน้อยนะครับจ่ายแก๊สน้อยแต่พวกนั้นใช้เวลาทำอาหารนานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบ มันค่าเฉลี่ยมันเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นลูกไฟนะฮะลูกไฟ นี่นะฮะผมให้ดูเป็นลูกไฟว่า ให้ดูเป็นลูกไฟว่า หัวเทอร์โบเนี่ยลูกไฟจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะลูกไฟจะเป็นเปลวแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้เลย5หัวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวเทอร์โบเนี่ยทำไม ถึงตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้ไฟแรงๆนะครับเดี๋ยวลองทีนี้ลองปรับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าเราลองปรับนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราลองปรับนะฮะนี่ เดี๋ยว ปรับอันนี้แรงสุดนะฮะเดี๋ยวลองเป็นเบานะฮะลองเป็นเบานะครับ เดี๋ยวลองปิดเดี๋ยวลองเป็นระดับ3ฮะขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่ง นะฮะนี่กลับมาแล้วนะฮะ
แล้วประมาณสัก5 นาทีโทรกลับ
โอเค เรียกไฟกลับมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวปรับขึ้นอีกนิดนึงเป็นเบอร์2เนี่ยสังเกตนะฮะจะมีเสียงนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ภาพรวมนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น RY9002sst นะครับ Rinnai นะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ Rinnai ทุกรุ่นนะครับ มีอะไหล่แท้นะครับแล้วก็ศูนย์บริการนะครับไม่ต้องกลัวว่า ตัว อะไหล่หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะหาไม่ได้นะครับซ่อมได้ทุกอาการนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับรับประกันระบบจุด5ปีเหมือนเดิมนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ